สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม พาน้องพารวยครับมาเข้า car care เป็นครั้งแรกครับ ตั้งแต่น้องพารวยออกมาโลดแล่นบนถนนนี่เป็นครั้งแรก ที่เข้าร้าน car care ครับ สกปรกมา สัปดาห์กว่าๆแล้วครับ ได้เวลา ชำระล้างร่างกายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการไหว้แม่ย่านางครับ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกรา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ จะมีการไหว้แม่ย่านาง นอกจากน้องพารวยแล้วก็ยังมี เจ้ายอดอัศวินนะครับแล้วก็ น้องออมทรัพย์ นะครับอีกสองคัน ตอนนี้รออยู่ที่บ้านแล้ว น้องออมทรัพย์แล้วก็เจ้ายอดอัศวินเนี่ยผมล้างเองครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่า ล้างแล้วเนี่ยจะสวยจะเงางามขนาดไหนนะครับ น้องพารวยมาอาบน้ำวันนี้อากาศหนาวหน่อยครับ คลิปนี้เราจะดูอยู่ไกลๆนะครับ ใช้การซูมเข้าไป นี่ระดับมาตรฐาน ความห่างก็ประมาณ สามสิบเมตรครับ นี่ซูมเข้าไปใกล้อีก พิกัดคาแคร์ที่ผมมาเข้านะครับก็อยู่ที่บริเวณทางโค้ง ทางโค้ง อำเภอสตึกครับจะออกไปอำเภอแคนดง นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้นะครับน้องพารวยนะครับ เช็ดอยู่ข้างในครับ ล้างทำความสะอาดภายในอยู่ข้างใน ข้างในโดมนู่น เสียงเพลงมันดังครับ ไปไม่เข้าไปไม่ได้ เดี๋ยว ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนแบนครับ จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จดีกว่า เอามาแล้วครับเรียบร้อยแล้ว เป็นไงครับ โอ้มีของขวัญปีใหม่ด้วยขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับนี่ เงาวับในพริบตา นี่ครับภายในครับเอี่ยมเลยครับ ที่นี่เลย คาแคร์สตึก ก็เรียบร้อยลงไปครับน้องพารวย เอี่ยมอ่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมี ไหว้แม่ย่านางกันนะครับนี่ซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับผมพอแค่นี้ครับ นี่ชื่อร้านครับ พานุพงษ์เซอร์วิสนะครับผมมาได้เลย ทำช่วงล่างด้วยเบรกคลัตช์ด้วยล้างด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ